กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
อันนี้เป็นน้องฟินนี่นะครับน้องฟินนี่ ใครเห็นก็อยากได้ครับตัวเนี้ย2 เดือนนะครับ ตอนนี้มีคนมาขอให้เปิดราคาแล้วนะครับ2 เดือน เขาด้านที่2เพิ่งหลุดนะครับ สูญเขาไปเรียบร้อย เขาข้างหนึ่งหลุดไปนานแล้วด้านนี้หลุดนานแล้วครับ อีกด้านเพิ่งหลุด เมื่อวานเราก็พ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อเตต้าเวทนะครับ ตอนแรกมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนหนองๆอยู่นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้พอพ่นวันเดียวแห้งสนิทเลยนะครับ เตต้าเวท เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อนะครับมียาผสมยาปฏิชีวนะ นะครับ แผลพวกนี้แผลทำเขา แผลติดเชื้อแผลมีหนองอะไรพวกนี้ สามารถใช้ได้ดีมากนะครับ อย่างตัวนี้ปุ่มเขาหลุด แล้วมีหนองปนเลือดนิดๆนี่ เราก็พ่นครั้งเดียวแห้งสนิทเลยครับเนี่ยวันนี้แห้งเลย นะครับแห้งสนิทเลย ส่วนอีกตัวก็คือสเปรย์ม่วงนะครับตัวนั้นนะสเปรย์ม่วงมันก็จะช่วยรักษาพวกปากเท้าเปื่อยนะครับ พวกปากเปื่อยนะวัวเป็นปากเท้าเปื่อยเนี่ยสามารถใช้ทาใช้พ่น ที่บริเวณปาก นะครับส่วนตรงเท้าก็พ่นเตต้าเวท แล้วก็พวกเชื้อราตามผิวหนังนะครับ พวก ไรขี้เลื้อนขุมขนเนี่ยมันช่วยได้นะครับสเปรย์ม่วง ยาม่วงนะครับยาป้ายปากเด็กนั่นแหละ นะครับ สามารถฉีดตรงที่มันเป็นเชื้อรานะครับ ฉีดวันละครั้งสัก 2-3 ครั้งนี่ก็หายแล้วนะครับ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปฉีดยาฆ่าพยาธิ ถ้าเป็นไม่เยอะนะครับเป็นบางจุด ลูกวัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับเนื้อหนัง